เคยรู้ไหมว่าคนทำงานประจำเนี่ยก็มีสมบัติลับๆเหมือนกัน
โอ้สมบัติลับเลยเหรอครับพี่เจน
ใช่ ความลับสุดยอดของคนทำงานประจำที่เวลาเกษียณเนี่ยเขาสามารถจะใช้ชีวิตได้อย่างสบาย
เรื่อง Top Secret แบบนี้ไม่รู้ไม่ได้แล้วครับอย่างนี้
งั้นจัดไปกับสมบัติลับๆครับวันนี้
สวัสดีครับกลับมาพบกับ Money Story แล้วนะครับผมบอสพัฒนันครับที่ปรึกษาการเงิน AFPT ครับ
ผมเจนเตชิน Investment Consultant ครับ
วันนี้มาคุยกันเรื่องอาวุธลับสมบัติลับอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นเรื่อง Top Secret นะครับพี่เจน
คือในฝั่งของราชการเนี่ย เวลาเขาทำงานไปเนี่ย วันหนึ่งที่เขาเกษียณเนี่ย เขามีบำเหน็จบำนาญ
มีเรียกว่า เงินรอไว้อยู่ไว้ใช้ตอนแก่ตัวได้แบบไม่ต้องคิดอะไรมาก
เป็นราชการเนี่ยตอนทำงานเนี่ยเงินเดือนไม่ได้สูงไงเงินเดือนไม่ได้เยอะมากเฮ้ยกลับไปอยู่ในฝั่งของหมวดภาคเอกชนเนี่ยเฮ้ยเงินเดือนสูงกว่า
อ่าฮะอ๋อเป็นไปได้ไหมครับพี่เจนอย่างนั้นน่ะมันแปลว่าคือที่ราชการเงินเดือนไม่ได้สูงเพราะว่าเขาแบ่งบางส่วนเนี่ยไป
แต่ว่า
เก็บไว้ใช้ตอนแก่คือเรียกว่าแทนที่จะรับเต็มร้อยอาจจะรับจริงๆแค่50อีก50มันถูกเก็บเอาไว้ตอนใช้ตอนแก่ตัวไหม
ใช่ใช่ก็มองดูว่าในส่วนของหมวดข้าราชการเนี่ยฝั่งของ HR เขาจะเรียกว่า overhead ใช่ไหม overhead ในที่นี้ก็คือแบบโอเคค่าดูแลสุขภาพ
อืม ครับ
ข้าราชการเนี่ยเข้าโรงพยาบาลรัฐฟรีอยู่แล้ว
อืม
ในหมวดของการเกษียณอายุเขาก็มีกองทุน
อ่ากบข
บำเหน็จบำนาญเนี่ย กบขยาวๆใช่แต่ว่าในฝั่งของเอกชนเนี่ยดูแลตัวเองจ้า
นี่เอง ครับ เรียกว่านายจ้างให้เต็มที่เหลือเราต้องมาบริหารจัดการด้วยตัวเองเนาะ
ไอ้ตรงนี้แหละ นายจ้างไม่ได้ดูแลก็ไม่ได้
อืม
ในบางบริษัท
ครับ
แน่นอนบริษัทที่เป็นมหาชนเนี่ยเขามีอยู่แล้วก็คือกองทุน provident Fund หรือว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ย
อา สำรองเลี้ยงชีพครับ
ให้กับตัวพนักงาน ซึ่งอันเนี้ยเป็นทั้ง สวัสดิการแล้วก็เหมือนกับแบบเป็นรางวัลให้กับคนทำงานนานๆด้วยซ้ำไป
ครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆถ้าเกิดว่าบริษัทไหนมีแต่ก็ไม่ใช่ว่าบริษัททุกบริษัทจะมีแต่ก็ต้องถือว่าคือถ้าเกิดว่าบริษัทไหนที่มีให้นายจ้างคนไหนทำให้ลูกจ้างเขาแบบมีเงินเก็บไว้ใช้ตอนเกษียณก็ถือว่าเขาก็มีความใจดีเนาะใจป้ำให้กับลูกจ้างเนาะ
แน่นอน
อืม
อย่างบริษัทที่เป็นมหาชนส่วนใหญ่ก็จะมีในเรื่องของ provident Fund ให้
อา ครับ
แล้วบริษัทที่ดูแลพนักงานดีๆแล้วก็แบบมีการสร้างสวัสดิการให้พนักงานเนี่ยก็จะมี
อา ครับ
provident Fund ให้ บางคนอาจจะมีคำถามแล้วว่าเฮ้ยแล้วไอ้กองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยมันคืออะไรครับอะไรประมาณนี้เป็นกองทุนที่จะเตรียมไว้ให้เราหลังจากเราเกษียณ
ครับ ครับ
พอหลังจากที่อยู่ในกองทุนเนี้ยจนถึงอายุ55ปีหรือตามเกณฑ์ของเขานะ
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าคุณแบบเข้ามา52และ55คุณได้นะไม่ใช่นะ
อามันก็จะมีเงื่อนไขอยู่ว่าต้องทิ้งเงินไว้เท่าไรถึงจะเอาออกมาได้
อย่างน้อย5ปี
ครับ
แล้วก็พอหลังจากนั้นไปเนี่ยคุณถึงจะเอาเงินออกมาใช้ได้คือหลังเกษียณเนี่ยคุณก็จะมีเงินตัวนี้เป็นก้อนหรือว่าคุณจะค่อยๆเบิกไปใช้ได้
อือฮึ ครับ อือฮึ
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยมองว่าในเชิงของการบริหาร การเงินของตัวเองเนี่ยก็จะมีประโยชน์อยู่ว่า1บริหารในเรื่องของ
ครับ
การเกษียณ
ครับ
หยอดไปหยอดไป
เรียกว่าค่อยๆเก็บออมในแต่ละเดือนที่แบบพอเงินเดือนเข้าปุ๊บเฮ้ย ฉันหักเก็บก่อนเลยโดยที่แบบก่อนนำไปใช้เนาะ Pay yourself first คำนี้เลย
ใช่
อือฮึ
แล้วก็ พูดถึงในเรื่องของการทำในเรื่องของภาษี
ครับ
การบริหารภาษีเนี่ยกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนี่ก็ช่วยได้
อาคือจริงๆพี่เจนพูดถูกเลยครับคือช่วยทั้งในแง่ของทางลูกจ้างที่เราเก็บออมเนาะ
อืม
จากข้อมูลครับพี่เจนที่มีการสำรวจมาก็คือว่าณตอนนี้เนี่ยบริษัทในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้กับพนักงานมีราวๆประมาณสัก
ครับ
20-30% เท่านั้นเองคือประมาณสัก 20,000 ถึง 30,000 บริษัท
จากกี่หมื่นบริษัท
จากเกือบแสนบริษัท ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วก็คือว่ายังมีอีกหลายบริษัทที่ยังไม่ได้เห็นความสำคัญตรงนี้ที่จะเตรียมเป็นแบบแผนเกษียณให้พนักงานเนาะ
ถ้าในเชิงของการทำ provident fund อย่างเงี้ย
ครับ
หนึ่งบริษัทคุณต้องมีรายได้
โอ้ต้องมีรายได้แบบพอสมควรเลยนะในการที่แบบเฮ้ยพอถึง1เดือนปุ๊บที่จ่ายเงินเดือนพนักงานคุณจะต้องมีบางก้อนที่แบบเตรียมไว้เนี่ยหักสมทบให้พนักงานด้วย
จะบอกว่าในมิติของฝั่งบริษัทเนี่ยเขาจะมองว่าแบบเฮ้ย
ครับ
ในแต่ละปีเนี่ยเขาจะต้องมีการขึ้นเงินเดือนใช่ไหม
ครับใช่ๆ
แล้วพอขึ้นเงินเดือนเนี่ยมันก็กระทบชิ่งมาที่ provident fund ด้วยไง
เรียกว่ามันโดนไปด้วยกันพร้อมกันหมดเลยขึ้นไปทั้งก้อน
ในส่วนของตัวพนักงานเองเนี่ยมันได้ประโยชน์อยู่แล้วคือในเชิงของการแบบเฮ้ยฉันเนี่ยมี
อืม
provident fund
อือฮึ
เวลาฉันหัก 10% เว้ยบริษัทก็จะหักตามฉันกลับเข้ามาอันนี้แล้วแต่บริษัทนะครับว่าแต่ละบริษัท
อา อาเป็นตามนโยบาย
เงื่อนไขเป็นไงบางบริษัทก็บอกว่าเฮ้ย2ปีแรกคุณทำงานกับเราอ่ะคุณหักเข้า provident fund ได้นะแต่บริษัทจะไม่สมทบกลับให้
ครับ
คุณ3ปีขึ้นไปบริษัทสมทบ 50%
อือฮึ
อยู่5ปีขึ้นไปบริษัทสมทบให้ 100% อะไรประมาณนี้
อา ถ้าอย่างนั้นเรามาดูเงื่อนไขกันคร่าวๆครับพี่เจน
ครับ
ว่าในส่วนของการหักตัวกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่ลูกจ้างจะหักเก็บสะสมเนี่ยมีอัตราเท่าไหร่บ้างจริงๆก็คืออยู่ใน range ระหว่าง 2% ถึง 15%ที่ลูกจ้างสามารถที่จะเก็บเพื่อนำส่งได้แต่ทีนี้เหมือนที่พี่เจอธิบายเมื่อกี้เลยว่าในแง่ของตัวนายจ้างเองเนี่ยจะสมทบให้เท่าไหร่
ครับ อืม
ก็อยู่ที่นโยบายการจัดตั้งกองทุนซึ่งเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยแต่ละบริษัท นายจ้างแต่ละรายก็อาจจะมีเงื่อนไขตรงนี้ที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่ามองว่าอยากจะสมทบเท่าไหร่บางที่เป็น flat rate เลยก็มีครับพี่เจนคือ
อืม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 
3% ก็ 3% ยาวจนถึงพนักงานลาออก
ครับ ครับ
หรือบางที่ก็ให้เป็น step ขั้นบันไดอย่างเช่นว่าเริ่มต้น
อืม
3% ขยับเป็น 5% ไป maximum ที่ 15% ก็มี
อืมอืมเมื่อก่อนเขาบอกว่านายจ้างหักให้ 10%
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวนี้คุณลูกจ้างหัก
อืม
10% นายจ้างอาจจะหักแค่ 3%ให้ก็ได้
เรียกว่าลูกจ้างอยากออมตั้งใจเก็บออมลงทุนเพื่อวัยเกษียณของเราเอง
ไอ้เรื่องของ provident fund เนี่ย
ครับ
มันคือสมบัติลับจริงๆ
อืม
ถามว่าทำไมถึงเป็นสมบัติลับเป็นเพราะว่า ตัวลูกจ้างเองอ่ะแทบจะไม่รู้หรอกว่าไอ้เงินที่มันอยู่ในกองนี้มันมีอยู่เท่าไหร่
อาเรียกว่า
เพราะ
เก็บเก็บเก็บไปเรื่อยๆไม่รู้ตัวว่าสะสมมาเท่าไรแล้ว
เพราะว่ามันเป็นไปตามสมการที่เราคุยกันน่ะ
ครับ
ออมก่อนใช้
อา
คราวนี้คุณบอกว่าคุณจะออม 10% คุณออม 15% ของอัตราเงินเดือนคุณ
ครับ
คุณตัดเข้าไปเลยอย่างเงี้ย
อือฮึ
คุณจะไม่เห็นเงินก้อนนี้เลยนะสมมติว่าคุณได้เงินเดือน 30,000
ครับ
คุณตัด 10% เท่ากับคุณตัด 3,000 เพราะฉะนั้น
อา
mindset คุณจะเหลือว่าเดือนนี้ฉันจะใช้แค่ 27,000 สมมุตินะ
เรียกว่า เรา ออมก่อนใช้เรียบร้อยแล้ว
คุณจะไม่รู้เลยจนกระทั่งคุณลาออก
ครับ
หรือคุณมีการแบบรีเช็คในส่วนของตัวกองทุน
อา
และตัวนี้อีกอย่างหนึ่งคือมันอยู่ในกองทุนไงมันไม่เหมือนเงินฝากมันจะมีการโตขึ้นของตัวกองทุน
อาเรียกว่าเป็นผลตอบแทนจากการลงทุนซึ่งจริงๆแล้วผลตอบแทนมันก็มาจากทั้งสองส่วนคือ
ครับ
มาจากทั้งเงินที่เราสะสมเองแล้วก็จากเงินที่นายจ้างสมทบให้ทั้งสองก้อนที่นำมารวมกันเนี่ยก็ถูกนำไปลงทุนในกองทุนที่เราเลือกไว้แล้วก็ได้ผลตอบแทนกลับมาทั้งสองส่วน
ครับอธิบายเรื่องของกองทุนต่อ
ครับ
ในกองทุนเนี่ยเขาก็จะมีการตั้งว่าเป็นกองทุนความเสี่ยงสูงเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำ
ครับผม อาครับ
ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจของแต่ละที่บางที่มี5แพ็กเกจอะไรประมาณนี้ครับอันนี้ก็จะแนะนำอย่างนี้ละกันถ้าคุณยังอายุไม่เยอะก็ลงทุนความเสี่ยงสูง
มีโอกาสมีเวลาให้ซิ่งได้อยู่
มีเวลาให้ซิ่งแต่ถ้าเกิดสมมติคุณอายุเยอะแล้วอาจจะปรับพอร์ตอยู่ไปอยู่ในฝั่งที่ความเสี่ยงต่ำลงหน่อย
ครับ อา
เรื่อยๆก็ปรับในส่วนของตัวพอร์ตลงไปได้เหมือนกัน
ลักษณะการ rebalance พอร์ตแบบนี้กบขเขาจะมีแพ็กเกจที่เรียกว่าเป็นสมดุลตามอายุ
ครับ
คือเขาจะ balance ตามในเรื่องของอายุของผู้ที่สะสมเงินเข้าไปในกองทุนเช่นว่าเอ้ยเราอายุยังน้อยอยู่เราก็สะสมเป็นในส่วนที่เป็นกองทุนที่เป็นตราสารทุนหรือหุ้นเนี่ยสูงหน่อย
อ๋อ ครับ
พอค่อยๆอายุมากขึ้นตัวตราสารทุนก็ค่อยลดลงตามอายุไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปเพิ่มในส่วนของตราสารหนี้เพื่อให้ balance กับในเรื่องของความเสี่ยงที่เราสามารถรับได้
เพราะว่าโดยหลักการเราจะมองว่าอายุน้อยๆเนี่ยซิ่งได้ความเสี่ยงสูงได้เพราะว่าคุณยังมีโอกาสที่จะปรับ
ครับ
หรือว่าทำเงินได้อยู่
มีโอกาสผิดพลาดได้อยู่อา
แต่ถ้าเกิดสมมติคุณอายุมากมากแล้วอย่างเงี้ยฮะ55 6แต่เขาจะ60แล้วอะ
เรียกว่าต้องเตรียมตัวที่จะถอนเงินมาใช้ได้แล้วประมาณนั้น
เพราะฉะนั้น เงินที่คุณควรจะถอนออกมาคุณควรจะเห็นว่ามันปลายทางมันคือเท่าไหร่
อาเรียกว่าต้องทยอยลดความเสี่ยงเพื่อให้ตัวสภาพกองทุนเราเนี่ยใกล้เคียงกับสภาพคล่องเงินสดที่สุดเพื่อที่จะถอนออกมาใช้ได้แบบไม่ต้องกังวลเรื่องความผันผวนของตลาดมากนัก
ใช่ใช่ อันนี้แหละพอตอนจบเราเกษียณแล้วใช่ไหมบริษัทก็จะให้เราทำงานถึงสักประมาณ55
ครับ
60
ครับผม
บางบริษัทก็ต่อเราไปถึง65มีไหม
หลังๆน่าจะมีแล้วนะเขาก็น่าจะเหมือนกับว่าต้องดึงคนเก่งเก็บไว้เนาะแล้วก็พยายามที่จะแบบเขาได้อยู่ทำงานต่อไปเรื่อย
มีแล้ว เออ พอเสร็จปั๊บแต่หลังจาก55คุณน่ะคุณอยู่กองทุนสำรองเลี้ยงชีพมา
ๆครับ อือฮึ
ตลอดแล้วเนี่ย
อา
ถอนไปใช้ได้แล้วโดยที่ไม่กระทบกับเรื่องภาษี
ไม่กระทบแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วตัวเงื่อนไขในการที่จะนำเงินกองทุนออกมาได้เนี่ยมีอยู่2เงื่อนไขหลักๆด้วยกันคือต้องอายุในการทำงานเนี่ยมากกว่า5ปีขึ้นไป
เออ อ่าอันนี้เป็นเงื่อนไขเลยเพราะว่าไม่ใช่คุณเข้ามาปุ๊บเสร็จแล้วคุณถอนได้เลยไม่ใช่
อา ใช่ อาใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญอีกข้อหนึ่งเนี่ยด้วยความที่มันขึ้นชื่อว่าเป็นกองทุนเพื่อการเกษียณในลักษณะให้เราสามารถเอาไปเลี้ยงชีพได้ตอนเราแก่ตัวการที่จะถอนเงินก้อนนี้ออกมาได้เนี่ยหลักเกณฑ์เดียวกันกับ
อืม อืม ครับ อืมอืมอืม
rmf เลยคือเราต้องสามารถที่จะถอนออกมาตอนที่เราอายุ55ปีขึ้นไป
ก็พูดถึงอ่ะสรุปง่ายๆเลยในเรื่องของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยมันก็คือสมบัติลับมันจะมีในเรื่องอีกนิดนึงถ้าเกิดสมมติคุณยังอายุไม่ถึงอายุงานไม่ถึงอายุเกษียณยังไม่ถึงแล้วคุณไปถอนก่อนสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไง
ครับผม อา ปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนครับพี่เจนในลักษณะนี้เนี่ยแน่นอนว่าณ วันที่เรามีการสะสมเงินเข้าไปในกองทุนเรื่อยๆเนี่ยแน่นอนเราใช้เงินจำนวนก้อนนี้เนี่ยในการเอาไปเคลมภาษีในแต่ละปี
อืมอืมอืม อืม
ฉะนั้นปัญหาที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เราถอนเงินกองทุนออกมาโดยที่ว่ามันยังไม่ได้เข้าเงื่อนไข5ปีต่อเนื่องบวกกับอายุ55ปีเนี่ยแน่นอนครับว่าในส่วนของตัวเงินที่เราถอนออกมา
ครับ
ได้แก่ในส่วนตัวที่เป็นเงินสมทบของนายจ้าง
ครับ
แล้วก็ผลประโยชน์ที่งอกเงยขึ้นมาจากเงินสมทบและเงินสะสมเนี่ยจะต้องถูกนำมาเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาประจำปีแต่ไม่เป็นไรครับมันยังมีทางแก้อยู่สมมุติว่าเรารู้สึกทำงานที่นี่ต่อไม่ไหวแล้วเฮ้ยอยากพักเหลือเกิน
อืม ฉันจะไปแล้ว
ฉันอยากลาออกแล้วหรือแม้แต่ว่ากรณีที่เราเกิดต้องการที่จะย้ายงานโดยที่ว่าย้ายไปที่ทำงานใหม่แทนเนี่ยแน่นอนมันจะมีทางออกอยู่ว่าทำยังไงที่เราถึงจะไม่ต้องถอนเงินก้อนที่เป็น
อ่าอ่า ครับ อืม
provident fund ออกมา
ครับ
มันก็จะมีตั้งแต่ทางเลือกที่ว่า 1 เราก็สวิชในส่วนตัว PVD เนี่ยไปอยู่เป็นRMF
IMF ใช่ไหม
RMF for PVD ซึ่งก็คือว่าเราก็สามารถที่จะสวิชกองก้อนนี้เนี่ยไปสะสมใน rmf แทนเพื่อที่ว่า
ก็เป็น เหมือนเป็นทางเลือกที่ว่าแบบคุณไม่ต้องแบบอยู่บริษัทเดิมแล้วอยากจะขาดกันไปเลย
อา <laughs>
เออ <laughs> ก็ฉันก็ย้ายจาก กองทุนสำรองเลี้ยงชีพไปอยู่ rmf ไป
อาก็ไปสะสมในส่วน
เออ
rmf แทน
สวิชไปโอเค
แล้วก็ในเงื่อนไขของ rmf มันก็ยังอยู่ที่55ปีเหมือนเดิม
ครับอืม
ก็คือไปคาไว้ตรงนั้นแล้วก็เราก็ใช้วิธีการบริหารจัดการจากตัว rmf แทนก็ได้
เอออันนี้ดีเออ
หรือกรณีที่2คือถ้าเกิดว่าเอ๊ะในเคสที่เราย้ายไปที่ทำงานใหม่
ครับ
เราอาจจะมองหาที่ทำงานใหม่ที่มี provident fund เหมือนกัน
อืมอืมอืม
ก็โอนย้ายจาก provident fund ที่ทำงานเดิมไปอยู่ที่ทำงานใหม่ก็ได้
อ่า
อันนี้ก็เป็นวิธีที่2ที่ทำให้เราสามารถที่จะสะสมได้ต่อเนื่องแล้วก็ไม่ต้องโดนปัญหาในเรื่องของภาษีตามมา
ครับ อืมครับ
ส่วนที่3คือถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเอ๊ะ จะย้ายไปที่ใหม่ก็ไม่มี provident fund ให้สะสมแล้ว
ให้ต่อใช่ไหม
ไม่ต่อแล้วใช่หรือจะย้ายไป RMF ก็ดูยุ่งยากจัง
ใช่ขี้เกียจทำ
เรา freeze ไปที่เดิมก็ได้ครับพี่เจน
บอก HR ว่าอยู่ที่เดิมนะจ๊ะ
ใช่ ขอฝากไว้เหมือนเดิมก่อนนะยังไม่ต้องสะสมเพิ่มแต่ว่าแช่ไว้แล้วให้ทาง
ผู้จัดการกองทุน
กองทุน ช่วยบริหารจัดการต่อเหมือนเดิมแต่วิธีนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นบ้างเล็กน้อยก็อันนั้นก็ถือเป็นค่าบริหารจัดการดูแล
จัดการต่อ เป็นค่าดูแลไปเพราะว่าคุณไม่ได้อยู่ที่นี้แล้วไง
ใช่
คุณย้ายไปแล้วคุณฝากเขาดูแลก็ให้ค่าดูแลเขาหน่อย
ถูกต้อง อาใช่ครับค่าฝากเงินลงทุน
เป็น feel นั้น ค่าฝากเงินลงทุน
<chuckles>
จะบอกว่า
คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับพี่เจน
ใช่จะบอกว่านี่แหละกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่มองว่าเป็นสมบัติลับๆของคนทำงานประจำคนทำงานประจำเนี่ย
อือฮึ
ต้องฝ่าฟันเองต้องมีการบริหารตัวเองที่ดีเพื่อให้คุณได้ใช้ชีวิต
ใช่
การเกษียณได้อย่างมีความสุข
อาแน่นอนแล้วสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขหลังเกษียณได้มันก็ไม่พ้นเรื่องเงินที่เราต้องสะสมแล้วก็เอาไว้กินไว้ใช้ตอนแก่ตัวนั่นแหละครับทุกคน
กองทุน provident Fund เนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ใส่ใจมันเท่าไหร่เหมือนกองทุนพวก
อือฮึ
rmf SSF อะไรพวกเนี้ยบางทีเราจะเก็บลืม
ครับ อือฮึ
แล้ววันหนึ่งที่คุณเกษียณน่ะแล้วคุณมาหยิบขึ้นมาดูเนี่ยด้วยระยะเวลาที่มันมากพอเชื่อสิมันกำไรแหละ
แต่ก็ต้องบอกอย่างหนึ่งว่า อาจจะต้องแบบขอแรงนายจ้างเนาะให้การสนับสนุนหรือว่าจัดตั้งกองทุนเพื่อดูแลลูกจ้างของคุณมากขึ้นกว่านี้เพราะว่าเอาเข้าจริงนะตอนนี้เนี่ยยังไม่ถึง50%ดีความหมายคือว่ามีแค่ลูกจ้างแค่บางบริษัทที่ได้รับการดูแล
อืม
ยังมีอีกกว่า70%ที่เขาไม่ได้มีกองทุนพวกนี้ในการสะสม
อืม
มันก็มี2ทางเลือกนะพี่เจนมองในแง่ดีคือ
ครับ อืม
บริษัทที่มีกองทุนพวกนี้เนี่ย เขาก็สามารถดึงคนเก่งๆดึงคนดีๆมาทำงานได้
เป็นสวัสดิการที่คนเก่งๆเขาอยากได้นะ
ใช่แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งคืออ้าว ในเมื่อคุณยังไม่มีแล้วคุณต้องการสร้างหรือว่า
ครับ
keep คนเก่งไว้กับตัวคุณเนี่ยคุณก็ควรจะจัดตั้งพวกนี้เพื่อให้เขามาอยู่กับคุณไม่งั้นคนดีๆเขาก็จะย้ายไปหาบริษัทที่มีสวัสดิการดีๆอยู่เป็นเรื่องปกติ
ใช่ใช่ใช่เป็นสวัสดิการที่ อ่ะอย่างเราคุยกันกับเพื่อนเงี้ยเพื่อนๆก็แบบเฮ้ย มีไหมที่บริษัทมี
อา
provident fund ไหมมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไหม
เดี๋ยวนี้เขาขิงกันเรื่องนี้กันเลยเหรอครับพี่เจน
ปูเมื่อก่อนขิงกันเรื่องอะไรนะค่ารักษาพยาบาล
ครับ
บริษัทมีค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่อ่ะบริษัทมี
โอ้
provident fund ให้ไหม
นั่นน่ะ
ต่อมานี่ขิงกันว่าบริษัทมีอาหารกลางวันให้กินหรือเปล่า
อ้าว
บริษัททุกบริษัทแหละขับเคลื่อนด้วยพนักงาน
ครับ ใช่
การที่กลับมาดูแลพนักงานของเราก็เหมือนกลับมาดูแลครอบครัวของเรายิ่งเขามีความสุขเนี่ยเขายิ่งจะสร้างผลงานดีๆให้กับบริษัทของเราไปได้เรื่อยๆเนาะ
อา ถูกต้อง ใช่ครับ มันก็จะ productive กับบริษัทเราเองแน่นอน
ใช่ ครับผมวันนี้ก็ครบถ้วนเนาะ
ถูกต้องเลยพี่เจน ครบถ้วนครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด inbox กันเข้ามาก็ได้เนาะว่าแบบมาคุยกันว่าแบบเฮ้ย provident fund เป็นยังไงกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่บริษัทเป็นยังไงหรืออยากจะให้เรานำเสนอ
ใช่เลยครับ
แนะนำก็ได้
ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะมีprovident fund ไว้สำหรับในการเก็บออมสะสมเนี่ยทั้งทาง HR เองหรือว่าทางพนักงาน นายจ้างเองก็ตามแต่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เราจะได้เข้าไปพูดคุยดูแลแล้วก็ให้คำปรึกษาได้ต่อเนื่อง
ครับผมก็อย่าลืมครับสงสัยเรื่องประกันครับ
สนใจเรื่องการลงทุนนะครับ
ติดตามพวกเราได้ทางช่อง TheePlans ครับ
หรือทางเพจ Facebook TheePlans ก็ได้ครับผม
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
แล้วพบกันครับสวัสดีครับ